เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากาย FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ โอ้ยตายแล้วบัดนี้ อ๋อ โอ้ โอ้ เอา อยู่กับเจ้าฟอร์ด6600ค่ะ แม่หน้างานล้มกองดินพี่น้อง นี่เปิดโท แมน ทำถนนหนทาง งานลานงานหลวงเลยพี่น้องครับ โอ้ เอาแห้งบ่แห้งโยมคนว่าแต่ว่า เห็นงานเนี่ยจะเป็นขุมลายเลยพี่น้อง เพราะว่าเขา เมื่อละ50กองกะ กองละ20 กว่าบาทโอ้พออยู่เลยครับ หน้าฝนเนาะใครก็สิเอาไว้ซื้อเขาจะไกลขึ้นไปไกลเท่าดิ25เป็น10มื้อละพันหน่อยๆครับ น้ำมันก็สิบ่เกินมื้อละ500ดอกมั้ง เอา ปั๊มแปร เสียลายครับผม โอ้ยางใหม่ๆ มือละ50กองเนี่ยโอ้พออยู่เลยครับ ถ้าว่ามีงานจังสิเฮ็ดกะจอดเด้ครับผมรถไถแถวบ้านผมนี่คือถ้าว่าแม่นนาแล้งบ่ได้เฮ็ดเด้ ก็นี่แหละครับก็ถือว่าโอ้ ได้ดีอยู่เด้นะครับใครก็อยู่ซื่อเนาะ โอ้หาบดีแท้วะ อยู่รถบ่ได้บ่สิมาเลย เอารถทีมงานพ่อใหญ่ประมวลสมอน อ่ะ รถอีแหลไปจอดครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง โอ้
ร้อย ร้อยร้อย
จังแม่นอีหยังบ่จักหรอกครับจักแต่ว่ารถอีขาว นี่ซะก่อน ทางเฮ็ดใหม่บ่อยากอยู่ข้างบ่ได้เด้
เรียน
โอ้เต็มกล่อง โอ้ยสวดโจโก้
เดี๋ยวเขาหน้าก็ว่าเกิดเหตุร้าย ลงไปหน้า
เป็ดไปแล้วเป็ดทั้งใดก่อเพิ่นซักใหม่ทั้งใดก่อ
นี่ร้ายแต่ว่า
<laughs> โอ้โอ้เฮิมแน่
บ่ได้จอดหน้าฝนไงพี่น้อง
เอาห้วยใครกูจอดอยู่เด้อ
อยู่ดูกับใครก็นอน
ตกให้หน้าเขาเหรอ
แล้วเนี่ยนอนข้างหน้าแล้วอยู่หาอย่างนี้
<laughs> โอ้แสงคือคักใช่วะ แสงก็คักเด้บ่ได้เอาแสงขึ้น เอา โยมคันเร่งใส่บอกยางแห้ง พวด นั่น เป็นจะได้ล่ะ โอ้เกียร์ออโต้กันเด้อคัน นี่ คันต่ำของดินนี่มันถอยไว้เฮ้เด้ นั่น โอ้แต่ว่าเราเข่าเกียร์บ่คือหมู่ได้แล้วส่วนมากแล้วเสียวมือข้างขวาเข่าเกียร์ นี่ไปผ้าข้างขวาแล้วก็เอาข้างซ้ายเข้าวัน โอ้ <laughs> แล้วแต่ส่วงเวลา อ่ะขั้นนี้เคยทายอยู่นะครับแต่ข้าว บอลเฮ็ดหน้าพวกแล้วนะครับผม ฝีมือว่าธรรมดาคือกันเด้นี่ก็ได้ เอาก็สิเห็นจ้องผมเนี่ยเด้อครับผมเอาขันแสงไว้นะครับ ตะเว้นก็แง่ตาพอดีโลดอยู่ เอ้า บอยแล้วสิดันให้อีกอยู่เราบ่ได้เศร้าไว้บันได้ยินเอาอีกยังหน่อยอยู่แล้ววะ เออจังสี่ก็จังส่งสีงามเนี่ยว่างั้นมันละแสงเขาไหม อู้
มือเอาเบิ่งเกียรติเด้อ ติดลม
ห้วยมืออื่นได้เบิ่งรถพี่พงมาเลยนี่ทางเนี่ย น่าสิดากย้อนแน่อยู่ดอกเนาะ ว่าได้เบิ่งอยู่ โอ้ใบมีดเล่าเมีย ห้อนสิห้อนหู้น็อตแล้วเด้อาจารย์
โอ้ยเรื่องตรงนี้เพียงไม่ดีนะ
บ่แล้วว่าเกตใส่ใบมีดนี่เนียนซ้ำนี่มันเกตดี เอาสิไปจอดเศร้ามีแห้งแล้วกัน อ่ะ วู้เดินทางมาไกลเติบเลยครับ ได้ยินเสียงรถไปฮอดบ้านผมเนาะ นำมาโหลดตัวนี่ เหลืออีก2รถบ่ไปจอดโอ้4รถไปจอดกันพอดี
จอดไว้จอดต้องหุ่นบ่
อันนี้จอดหมองมันต่ำๆ พอดีงาม โอ้ มันเป็น ว่าน้ำสมัยตะกี้ใส่เบ็ดกบแล้วเด้นี่ดินซ้ำพ่วมพอดี กบนั่ง
อะไร
คู่มือนี่คือสิบ่มีดอกนั่งอยู่ตลาดเพิ่นเบิด
ที่จะที่กินเบิดละที นี่เขาเพียง
ใส่เบ็ดสี่
เรือ
ดันก็บ่เห็นดอก
ไม่เสีย
มันสิเห็นจังได๋เว้ยขาวจนพูนอยู่
ก็ปาดก็ได้
ลวงปัดลงนี่บ่ เด้เราถอยลงให้เบิ่งเลยนี่
ขาวกันเลย
หางจุ่ม ขาวจนพูนเดี๋ยวเบิ่งทีละบ่เห็นหยัง
เห็นเหมือนเราเอาบังแสงไว้อย่างนี้
ข่อยบ่ได้เอาขึ้นจำเลยแสงข่อยย้านมันขาวโพด เดี๋ยวสิพาเปลี่ยนลายเบิ่งทางดากบัดนี้
ไปมาออกมาเลยเป็นทีมออกมา ไปใส่ เอาที่ได้เที่ยวมัน
<laughs> ต้องเปลี่ยนบ่ ยากเด้บัดนี้ นั่นเฮ็ดมันอ้ายขวางขวาง ขวางอะไรนั่น <laughs> ส่งเป็นขวางขวางแล้วบัดนี้
เรียนเกียรติเดี๋ยวนี้ติด เพราะว่ามันห่าง
แม่นอยู่ดอก มันเป็นหนทางแล้วดิเดี๋ยวเป็น อ้าว อวยผานใส่เบิ่งกันนะจักบาทอาจารย์มันสิอยู่บ่ดิ ต้นพระยอม นั่นจอดแล้วบาน โบบนเศร้าอ้าว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทำแน่กันแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปสำนี้สักก่อนนะครับผม แสงเขา มันสีดำเด้ครับบ่กั้งจ้อง ต้องมีจ้อง แม่น ไปหาซื้อจ้องเด้อพวก ฮะ เขียว